ที่นี่เรียกว่า Binnen Eissaal นะคะทุกคน อยู่ในตัวเมืองฮัมบวร์กนะคะทุกคน วันนี้วันอาทิตย์นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ เนี่ยค่ะวันนี้อากาศดีนะคะทุกคน สิบแปด สิบเก้า องศานะคะวันนี้นะ อากาศดีคนเลยเยอะมากเลยค่ะ วันนี้นะคะในเมือง สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อ วันนี้นะคะเราอยู่กันในเมืองนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ เราก็เลยเข้ามาดูในเมืองกันนะคะทุกคน นี่นะคะ ตึกหลังนี้นะคะ มีอายุมากกว่า สองร้อย กว่าปีนะคะทุกคน แต่ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะ นี่คือโรงแรมที่แพงโรงแรมหนึ่งในเมืองฮัมบวร์กนะคะทุกคน ชื่อโรงแรมว่าโรงแรม Vier Jahreszeiten นะคะทุกคน ก็คือเป็นโรงแรมที่หรูพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็มีราคาที่แพงนะคะ อยู่ใจกลางเมืองฮัมบวร์กค่ะทุกคนสถานการณ์โควิดที่นี่ก็ดีขึ้นแล้วนะคะทุกคน ก็คือเราไม่ต้องใส่หน้ากากกันแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนมากจะใส่เฉพาะเวลาถ้าเรานั่งเข้าไปนั่งในร้านอาหารเท่านั้นค่ะ นี่คือแถวที่เขารอซื้อไอติมกันนะคะ คึกคักสุดๆเลยค่ะที่นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะที่เขารอเข้าแถวไปในร้านอาหารกันนะคะทุกคนดูนะคะ แถวยาวมาก นี่ก็คือถนนคนเดินในเมืองฮัมบวร์กนะคะทุกคน ก็คือถนนยงแฟนสติกนั่นเองค่ะ แมวเคยทำคลิปมาแล้วนะ นี่ค่ะเขาโชว์รถเก่าค่ะทุกคน โอ้โห สวยนะคะ โอ้โหนี่นะคะ โอ้โห รถเก่านะคะ สวยด้วย อันนี้รถเบนซ์นะ คนมาดูเต็มเลยนะคะ ทุกคนมาดูรถเก่านะคะ เป็นครั้งแรกของแมวเหมือนกันค่ะ ที่แมวเพิ่งเคยเห็นรถเก่าแบบนี้นะคะทุกคน รถเก่าแบบนี้นะคะ ก็จะมีราคาที่สูงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไหล่หายากมากเลยนะคะ ต้องสั่งทำเป็นพิเศษค่ะทุกคน มีหลายคันมากเลยนะคะ ที่ให้เราดูนะคะทุกคน แล้วดูนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ ทั่วไปหมดเลยค่ะตอนนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ คนเยอะมากเลย นี่นะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ ทั่วไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนเราจะเข้ามาดูในอำเภอนะคะ อำเภอของเอ่อที่ว่าการอำเภอของเมืองฮัมบวร์กค่ะทุกคน
Was? Das?
อืม Kannst du schon sagen?
Ja, um zwölfhundert das wurde die Kirche errichtet,
อืม
einer der ältesten Kirchen Hamburgs.
Ja.
achtzehnhundertzweiundvierzig wurde sie niedergebrannt beim großen Brand von Hamburg,
Aha.
wieder aufgebaut.
Ja.
Und im Juli dreiundvierzig im Zweiten Weltkrieg bei Bombardierung zerstört.
Aha.
Ja, da sah es so aus nach der Bombardierung und so sah sie vorher aus.
โอ้ โบสถ์นี้สร้างขึ้นในปีคศหนึ่งหนึ่งเก้าห้านะคะ และจากนั้นนะคะในปีคศหนึ่งแปดสี่สองก็เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ในเมืองฮัมบวร์กนะคะทุกคน และจากนั้นนะคะหลังจากไฟไหม้ก็ใช้เวลา สี่สิบ ปีเพื่อสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ และในปี หนึ่งเก้าสี่สาม ก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้โบสถ์นี้พังทลายลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วจากนั้นเขาก็สร้างแล้วก็ทำนุบำรุงโบสถ์ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน และนี่ก็คือสภาพที่ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนะคะทุกคน Nochmal?
So. Nach dem großen Brand wurde die Kirche ja wieder aufgebaut.
Mhm. Mhm.
achtzehnhundertvierundsiebzig war sie fertig
Ja.
und der Kirchturm war hundertsiebenundvierzig Meter hoch
Ja.
und damit zu der Zeit der höchste Kirchturm der Welt.
Mhm.
So, dann seit zweitausendfünf gibt's dann jetzt einen Lift, der fährt nach oben in sechsundsiebzig Meter her, Höhe und dann hast du einen Blick über Hamburg.
Mhm. Ja.
Na, so sah das nach der Bombardierung aus.
Mhm.
Dann Blick,
Bei Weltkrieg, ne?
ja, Weltkrieg, zweite.
Erste, zweite.
ทุกคนคะเดี๋ยวเราต้องเดินไปเอารถที่ฝั่งโน้นนะ เราเดินมาถึงฝั่งนี้แล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเดินกลับไปเอารถกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปทำอะไรกินกันนะคะ ที่บ้านเนาะวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำอะไรกินนะ เดี๋ยวเราจะมาทำลาบ เอ่อ ไส้กรอกไก่กันนะคะ นี่คือไส้กรอกเนื้อไก่นะคะ ทุกคนเป็นเหมือนกับว่าเป็นเนื้อไก่จริงๆเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแมวจะหั่นนะคะ เป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็จะเอาเข้าไปอุ่นในไมโครเวฟก่อนเลยนะคะ แล้วก็จะลาบค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไปอุ่นในไมโครเวฟได้เลยนะคะ ทุกคน อุ่นแป๊บเดียวนะคะ หนึ่งนาทีค่ะ เตรียมเครื่องเคียงไว้เลยนะคะ ก็คือมีใบสะระแหน่นะคะ แล้วก็มีหอมแดงด้วยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อไก่ที่อุ่นเสร็จแล้วลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ สูตรใครสูตรมันนะจ๊ะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงลาบลงไปเลยนะคะ นี่นะ ซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ ทุกคน ก็จะสะดวกสบายมากเลยนะคะ แล้วก็กินได้รสชาติมากเลยนะคะ อร่อยด้วยนะ คั่วของเราอีกนิดหน่อยนะคะ ที่เราคั่วไว้นะ ปรุงรสเลยค่ะ น้ำปลานิดนึงนะ น้ำตาลนิดนึง ผงนัวหน่อยๆ แล้วก็มะนาวค่ะ ใส่ไปตามที่ชอบเลยเนาะ อืม ชอบแซ่บๆก็ใส่เยอะจ้า จากนั้นก็ทำให้เข้ากันเลย อืม กลิ่นดีมากเลยนะคะทุกคน นี่คือไส้กรอกไก่นะคะทุกคน เป็นไส้กรอกเนื้อไก่แท้นะคะ ที่เยอรมันนี่เขามีขายนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะ เป็นเนื้อไก่นะคะ ไม่มีหมูผสมนะคะ ไม่มีเนื้ออย่างอื่นผสมเลยนะคะ ก็จะเป็นเนื้อไก่อย่างเดียวเลยจ้า นี่ค่ะ อืม เดี๋ยวก็กินได้แล้วนะคะ เครื่องไม่เยอะก็อร่อยได้จ้า นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ อืม อร่อยจ้า นี่นะคะ เอ่อ นี่คือลาบไก่ ไส้กรอกไก่ของเรานะคะ นี่นะคะ กินกับข้าวร้อนๆนะคะ ทุกคน โห แซ่บค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยนะคะ นี่นะคะ ง่ายๆนะคะ แต่ว่าอร่อยนะคะทุกคน ทั้งอิ่มทั้งอร่อยเลยนะคะทุกคน ยังไงแมวขอจบคลิปในวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดยังไงแมวฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมวด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกลับเข้าไปเป็นกำลังใจให้กับแมวในเพจแมวเยอรมนี Lifestyle ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของแมวนะคะ แมวขอบคุณทุกคนมากค่ะที่เข้ามารับชมกันนะคะ ยังไงก็แมวขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังใจที่ให้แมวมานะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน แล้วยังไงก็เจอกันค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย